ปิดตัวแล้ว Honor Play 5T Pro ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G80 ให้จอ Full HD+ 6.6 นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มีชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ เปิดตัวแล้ว Honor Play 5T Pro ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G80 ให้จอ Full HD+ 6.6 นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล มีชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ ล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่จากซีรีส์ Play โดยใช้ชื่อว่า Honor Play 5T Pro ที่มาพร้อมดีไซน์สุดพรีเมียม มาพร้อมสเปคแบบครบครันกันเลยทีเดียวครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Honor Play 5T Pro มีหน้าจอไร้ขอบขนาด 6.6 นิ้ว ขอบหน้าจอบางเพียงแค่ 1.3 มิลลิเมตร คมชัดระดับ Full HD+ ใช้ชิปเกมมิ่ง MediaTek Helio G80 ให้แรมมาที่8 GB พร้อมรอม 118 GB ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีทั้งหมด 2 สีคือ สีเงิน และสีดำครับ ให้แบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ หัวเว่ย Super Charge ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่จากระดับ 0% ถึง 53% ในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นครับ สมาร์ทโฟน Honor Play 5T Pro มีราคาอยู่ที่ 1,499 หยวน หรือประมาณ 7,700 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ